สวัสดีครับทุกท่านขอขอบพระคุณทุกท่านนะครับตั้งแต่ซับแรกจนถึงวันนี้นะก็ท่านที่เข้ามาชมใหม่นะครับอาจจะยังไม่ทราบว่าผมทำเกี่ยวกับอะไรก็นำประสบการณ์ในการฝึกใจมาเล่าสู่เพื่อนๆนะให้ได้รับชมรับฟังกันเพื่อจะเป็นประโยชน์นะก็ถือว่ามาคุยกันนะมาคุยกันก็โดยมีธรรมะของพระพุทธเจ้านี่แหละครับถ้าคุยมาคุยไปคุยไปคุยมามันก็ต้องไปชนกับคำสอนของพระพุทธเจ้าเราจึงเลี่ยงไม่ได้ที่จะต้องนำธรรมะมาเกี่ยวข้อง ไปพร้อมๆกับการฝึกจิตใจของเราด้วยและการฝึกจิตใจของเราเนี่ย เราต้องทำตามแบบที่พระพุทธเจ้าได้ทรงวางไว้นะไม่ว่าจะเป็นสายสุขวิปัสสโกเตวิชโชทละพิญโยปฏิสัมภิทัปปโตมโนมยิทธิ เราก็ต้องทำตามท่านเราหวังจะได้ดีนะหากเราทำตามท่านเราก็จะได้ดีตามพุทธประสงค์ที่พระองค์ทรง ตั้งเจตนาเอาไว้สิ่งสำคัญเลยก็คือเราต้องปรับความรู้ความเข้าใจของเราให้เข้ากับคำสอนของพระพุทธเจ้านะครับเราจะไป คิด เข้าใจเองนะ อะไรต่างๆเหล่านี้มันก็ทำให้เราผิดพลาดจากความเป็นจริงนะผิดพลาดจากความเป็นจริงแล้วสิ่งที่ได้มามันก็ไม่ใช่ว่า จะได้ดีมันก็ได้ไปแบบผิดๆนะเมื่อได้ไปแบบผิดๆไปแนะนำกันต่อๆไปก็แบบผิดๆธรรมะทั้ง แปดหมื่นสี่พัน พระธรรมขันธ์เราไม่ต้อง ไปรู้หมดหรอกครับ นะอย่างพวกเราโดยเฉพาะพวกเราเราเนี่ยเพราะเรากำลังปฏิบัติหากเรารู้หมดแล้วนะเรารู้ทั้งหมดแล้วเนี่ย มันก็ไม่ใช่ว่าจะทำให้เราทำจิตให้เข้าถึงได้ นะตำราที่เรา เล่าเรียนมานะที่เราเล่าเรียนมา พอถึงยามปฏิบัติมันก็เป็นแนวทางที่จะนำ การปฏิบัติของเราไปสู่ ตามหลักสูตรที่พระพุทธเจ้าวางไว้ถึงเราไม่ได้เรียนหลักธรรมะมาตรีโทเอกนักธรรมนะฮะก็ ปฏิบัติเหมือนกันนะปฏิบัติเหมือนกันขอเพียงให้เรารู้แค่หลักสูตรที่พระพุทธเจ้าวางไว้สุขวิปัสสโกเตวิชโชทละพิญโยปฏิสัมภิทัปปโตมโนมิธิเรารู้อย่างใดอย่างหนึ่งนะฮะรู้ให้จริงทำให้ถูกทำให้ถึง เราก็สามารถที่จะปฏิบัติจิต สูงสุดก็คือเป็นอรหัตผลเข้าสู่พระนิพพานได้เหมือนกันแต่ในที่นี้ผมไม่ได้ นำคำสอนธรรมะมาบอกท่านเพื่อเข้าพระนิพพาน นู่นนี่นั่นไม่ใช่นะครับก็แค่การฝึกจิตการหัดเดินนะฮะการหัดเดินก้าวแรกก็คือการฝึกจิตใจให้มีกำลังสมาธิ คุยมาคุยไปก็จะยาวก็มารวบรัดมาเข้าเรื่องที่ผมจะคุยในวันนี้ก็คือเรื่องเกี่ยวกับผีนะฮะผีนี่เราไปที่ไหนก็ต้องเจอนะเพียงแต่เราจะสัมผัสได้ หรือเปล่านั้นอีกเรื่องหนึ่ง เพราะ สัตว์โลกนะฮะที่มีกายสังขารอยู่นั้น ก็มีวิญญาณอยู่ข้างในนะครับมาอาศัยอยู่ด้วยกันทั้งนั้นสัตว์โลกมีเท่าไร ดวงวิญญาณผีมีเท่านั้น เพียงแต่ผีเนี่ยก็จะแยกประเภทออกหลายประเภท แยกออกหลายประเภท บ้างที่มีบาปหนักก็ยังต้องเป็นสัมภเวสีรอเวลา เมื่อรอเวลานะเขาก็ต้องวนเวียน เมื่อวนเวียนอยู่กับโลกมนุษย์เราเนี่ยก็พบเจอเขาบ้างนะหรือเขาต้องการแสดงตัวให้เห็นบ้างให้ได้ยินบ้างให้ได้กลิ่นบ้างอันนี้เรานะเราต้อง ทำความเข้าใจนิดหนึ่งนะว่าเขาต้องการจะสื่อสารและสิ่งที่เขาต้องการสื่อสารก็คือเขาอยากจะได้บุญ เขามีความทุกข์ครับเขามีความทุกข์นั่นคือข้อที่หนึ่งข้อที่สองบางครั้งเราทำอะไรที่ไม่ถูกอกถูกใจเขานะเขาอาจจะมาตักเตือนมาบอกกล่าวให้เราได้ ทำให้มันถูกเพราะการอยู่ร่วมกันเนี่ยมันต้องปรับเข้าหากัน ในสมัยพระพุทธกาลนะฮะ พระที่ออกธุดงค์เนี่ยก็มาทูลถามต่อองค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าว่าผีป่ารบกวนนะเกิดความเกรงกลัวจนพระพุทธเจ้า ได้ทรงตรัสบอกว่าให้นำอาวุธไปด้วย อาวุธที่นำไปก็คือ บทสวดบทหนึ่งฮะ กะระณียะเมตตะสูตร บทนี้เป็นบทแผ่เมตตา ซึ่งไม่เหมือนบทอื่นๆนะฮะ ไม่เหมือนบทอื่นๆ ก็เดี๋ยวท้ายคลิปผมจะใส่มาให้ท่านด้วยถึงท่านจะสวดไม่ได้ท่านก็เปิดคลิปหรือบันทึกเทปเอาไว้ในยามที่เข้าป่าไม่มีสัญญาณอินเทอร์เน็ต ท่านก็เปิดและคอใจตามสำคัญเลยนะครับ ถึงแม้จะสวดไม่ได้มีผลเสมอกันก็คือท่านต้องมีใจนอบน้อมเคารพมีความรักเมตตาต่อสัตว์วิญญาณทั้งหลายและพลังมันจะเกิด นะฮะถ้าเราดีจากข้างในออกมาเนี่ย ยังไงก็สามารถปรับสื่อสารกันได้รับรู้กันได้เจรจากันได้ว่ากันง่ายๆนะ ก็ บทกรณียเมตตาสูตรเนี่ย พระจึงนำไปใช้ในป่าในธุดงค์กันหลวงพ่อปานวัดบางนมโคก็บอกให้หลวงพ่อฤาษีลิงดำและลูกศิษย์ให้นำไปใช้ ก็ได้ผลกันทั้งหมดครับส่วนผมเองก็เคยนำไปใช้ก็ได้ผล นี่ยังไม่ต้องใช้คาถาไล่กันหรอกครับเพราะว่าอย่าไปทะเลาะกับผีการทะเลาะกับผีเนี่ย เหมือนมันก็ตีเราเอาเพราะว่าเรามองไม่เห็นมันนะไอ้ที่มีพลังเยอะก็มีพลังน้อยก็มี ก็มีอยู่เคสหนึ่งครับก็เป็น เอฟ ซี ท่านมาคุย ศึกษาในวันนี้ว่า ญาติท่านนะฮะญาติญาติอาจารย์ท่านนี้ก็เป็นพระอยู่ในวัดนั้นก็ถูกรบกวน นะจากการเคาะประตูทุกค่ำคืนช่วงตีสองตีสามแล้วที่สำคัญคือไม่ได้เคาะห้องเดียวเคาะมันทุกห้องกุฏิเลย นะเคาะทุกห้องกุฏิเลยอันนี้ก็ต้องใช้วิธีนี้แหละครับผมก็บอกท่านแล้วว่า หลังจากแผ่ นะหลังจากแผ่เมตตาสัพ ยถาเนี่ยฮะอะไรต่างๆให้แล้วเนี่ยเราก็พูดนะพูดภาษาไทยสักหน่อยก็ได้บุญที่มีนะให้เขาโมทนา โมทนาแล้วก็อย่ารบกวนแล้วก็ตามด้วย กรณียเมตตาสูตร ที่ขึ้นต้นสวดว่าเมตตัญจะสัพพโลกัสมิงมานะสัมภาวะเยบทนี้นะครับเดี๋ยวผมจะใส่ไว้ให้ ก็ระหว่างที่เปิดหรือสวดเนี่ยให้เรามี แผ่กำลังใจออกไปรอบนอกทั้งหมด โดยไม่มีประมาณ ด้วยความรักความเมตตาเพียงเท่านี้ครับ ผมเชื่อว่าเขาก็ไม่มารบกวน กรณีที่วัดแห่งนี้ที่มารบกวนเนี่ย ตอนที่เขาเป็นคนนะฮะ ตอนที่เขาเป็นคนเขาก็เป็นคนแบบนี้แหละครับตายไปก็เป็นผีแบบนั้นแบบเดียวกันเพราะมันดวงจิตดวงเดิมอ่าแล้วดวงจิตดวงนี้ก็ไม่ยอมโตนะ อายุเท่าไรตอนตายก็สภาวะก็อายุเท่านั้นจนบัดนี้ เขาจะรอเวลาครับจนกว่าจะถึงวาระกรรมของเขา หมดจากกรรมของอุปฆาตเขาก็ไป นะตอนนี้เขายังรอเวลาอยู่อันนี้ผมเดานะครับไม่ได้ใช้ ความวิเศษอะไรหรอกผมไม่มีความวิเศษก็เดากันไปนะฮะ ทำแบบผมนะครับทำแบบผมแล้วผมเชื่อมั่นว่า เขาไม่มารบกวนครับเขาไม่มายุ่งก็บางทีเขาอาจจะเหงาเนาะทำแบบผมนะฮะที่แนะนำไปเพราะที่ผมแนะนำนี่ก็มาจากครูบาอาจารย์แนะนำตามแบบที่พระพุทธองค์ท่านทรงแนะนำพระสาวกต่างๆที่ออกธุดงค์ในป่าในครั้งนั้น นะ ก็คลิปนี้ก็คุยกันสั้นๆเท่านี้นะฮะก็คงจะมีประโยชน์ต่อท่าน ท่านที่มาชมใหม่นะหากชอบก็ฝาก subscribe ชมเสร็จ กดไลค์ให้นิดนึงนะครับจะได้อย่างน้อยที่สุดผมก็มีกำลังใจที่จะทำคลิปต่อๆไปผมเชื่อนะว่า คงมีอะไร ดีๆแปลกๆไม่เหมือนชาวบ้านชาวช่องเขา มาเล่าสู่ท่านฟัง นะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าขอให้ทุกท่านจงพ้นจากเคราะห์โศกโรคภัยนะกรรมอันใดที่ บั่นทอนท่านอยู่ในขณะนี้บาปกรรมอันใดที่บั่นทอนขอให้เบาบรรเทาและหายได้ในที่สุดด้วยอำนาจแห่งสัพพนรังสีขององค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้า ขอขอบพระคุณทุกๆท่านครับสวัสดีครับ
กรณียมาทกุสเลนยันตังสันตังปะทังอภิสเมจะสาโกอุชุจะสุอุชุจะสุวโจจะสมุทุอนัตติมานีสันตุสโกจะสุปโลจะอาปกิจโจจะสัลลหุกโวติสันตินทริโยจะนิปโกจะอาปคาโปกุเลสุอนันุคิโตนะจะโกทังสมาจเรกิมจิเยนวินยูปเรอุปวัตายยุนสุขิโนวาเขมิโนโหนตุสัพเพสัตตาภวันตุสุขิตาตาเยเกจิปานภูตาติตสาวาทาวราวาอนวเสสาธิคาวาเย มหันตาวามาชิมาราสกาอนุกทูลาทิทาวาเยจะอธิทาเยจะทุเรวสันติอวิทุเรภูตาวาสัมภเวสีวาสาเพสัตตาภวันตุสุขิตาตานะปโรปรังนิโกเปตนาติมันเยตกาทจินังกินจิพยาโรสนาปฏิขสัญญาณัญญมัญญาสตุขมิชัยมาตายถานิยังปุตตังอายุสาเอกปุตตมนุราเคเอวัมปิสัพพพุเตสุมาณสัมภาวเยอปริมาณังเมตัญจะสัพพโลกัสมิงมานะสัมภาวเยอปริมาณังอุทังอโทจติริยันจะอสัมปาทังอเวรังอสปาตังติทันจรังนิสินโนวาสยาโนวายาวตัสวิคตมิโตเอตังสติงอธิไทยพระมเมตังวิหารังอิธมาหุติทินจานุปคัมมศีลวาทัสเนนะสัมปันโนกาเมสุวินัยเคทังนะหิชาตุคัมปสายังปุณเรติ